เลื่อยชักไร้สายไร้แปรงถ่าน Pumpkin Infinity Series หั่นกระจาย ใช้งานอเนกประสงค์ ทรงพลัง มากับ Brushless Motor ทนทาน น้ำหนักเบา พลังแรง อายุการใช้งานยาวนานขึ้น ด้วยความเร็วช่วงชัก 0 ถึง 3,200 ครั้งต่อนาที ระยะชัก 22 มิลลิเมตร หัวจับใบเลื่อยเปลี่ยนได้รวดเร็ว ง่ายดาย Safety Lock ปุ่มล็อกไกปืน เพื่อความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน ฐานปรับได้ ช่วยให้สัมผัสกับพื้นผิววัสดุได้ดียิ่งขึ้น สามารถใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่ P20 และ E20 ได้ ด้ามจับเสริมยางกันลื่น นุ่ม กระชับมือ ลดแรงสั่นสะเทือนได้ดี หั่นกระจาย ใช้งานอเนกประสงค์ ทรงพลังกับเลื่อยชักไร้สายไร้แปรงถ่าน Pumpkin Infinity Series
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง